สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของการดูดวงนะคะ หมอป๊อปยิปซีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา pick a card กันในหัวข้อเขารักและจริงใจกับคุณหรือเปล่านะคะ หรือว่าแค่มาเล่นๆเนาะ วันนี้นะคะหมอป๊อปนะมีไพ่ให้คุณเลือกอยู่ 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะ นึกถึงหน้าคนที่เรารักนะคะ ดูซิว่าเขาจะมาจริงจัง หรือว่าจะมาคุยกับคุณเล่นๆนะ โอเคค่ะ เพื่อนๆเลือกไพ่กันได้แล้วเนาะ เดี๋ยวไปฟังคำทำนายกันนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ 1 เด็กที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคำทำนายกันได้เลยนะ วันนี้นะคะการทำนายจะมาในหัวข้อ เขารักและจริงใจกับคุณหรือเปล่านะ หรือเขาแค่มาเล่นๆนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวของใครนะคะ เรามาดูพลังงานในตัวของเขากันก่อนเนาะว่า เขาคนนั้นเป็นใคร ก่อนรับชมคลิปนะคะ ขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอนะคะ เวลาแม่หมออัพคลิปใหม่ๆลงเนาะ โอเค เรามาดูพลังงานกันก่อนเลย ค่ะ เขาคนนี้เป็นใครเอ่ย เขาคนนี้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ในขณะเดียวกันเขาก็ มีความลึกลับนะ มีความลึกลับในตัวเองนะคะ เป็นคนที่ เรียกว่ายังไงอ่ะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงก็ได้ เป็นคนที่ขยันทำงาน ขยันหาเงินนะคะ เป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่มีความเครียด ในเรื่องของงาน หรือเขาอาจจะเคยผ่านปัญหาในเรื่องราวชีวิต ของเขามาก่อนนะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในความลับของกันและกันนะคะ สถานะอาจจะไม่มีความชัดเจนก็ได้นะคะ สำหรับบางคนนะ มีในเรื่องของระยะทาง เขาอาจจะเป็นคนทางไกลสำหรับคุณก็ได้นะคะ แต่เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนที่ ยิ้มเก่ง เป็นคนที่มีความสดใส ชอบ entertain ผู้อื่น ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ว่าเขา ที่เขาเข้ามาเนี่ย เขามาเล่นๆหรือจริงจังกับคุณนะ เขามาเล่นๆหรือจริงจังกับคุณ เจ็ดถ้วย ความจริงคนคนนี้ เขาก็ค่อนข้างที่จะจริงจังกับคุณนะ แต่ดูเหมือนว่าความรักอ่ะมันยังต้องรอนะคะ มันยังต้องรอการพัฒนานะคะ รอการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีในเรื่องของอุปสรรคปัญหา คุณทั้งสองคนน่ะอาจจะพบเจออุปสรรคและปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางหรือเวลาที่มันต่างกันมากจนเกินไปนะคะ แต่เขาจะพูดหรือจะบอกคุณอยู่เสมออะว่ารักคุณ อยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณ เพียงแต่ในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะต้องรอวันและเวลานะคะ สำหรับคนที่ เป็นความลับของกันและกันนะ ความลับมันก็ยังเป็นความลับอยู่ ความสัมพันธ์ ของคุณทั้งสองคนอ่ะ มันยังต้องเป็นความลับของกันและกัน มันยังไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะ แต่คุณทั้งสองคนอ่ะ ก็มีความรักความจริงใจให้กัน มอบความรู้สึกดีๆให้กัน มีความเป็นห่วงเป็นใยกัน มันทำได้เพียงแค่ว่า คอยเป็นห่วงเขาอยู่ห่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดู บทสรุปของความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะว่า บทสรุปแล้วทิศทางความรักมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ บทสรุปความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนจะออกมาในรูปแบบไหน เขายังมีความรักและปรารถนาดีๆให้กับคุณอยู่นะคะ คุณและเขานะคะยังคงเป็นเพื่อนยังคงเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันอยู่แต่ก็อย่างที่บอกนะสำหรับคนที่เป็นคนในความลับนะคะความลับนี้มันก็ยังคงเป็นความลับต่อไปนะคะแต่สำหรับคนที่ ไม่ได้เป็นคนของความลับเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในความลับของเขา ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะค่อยๆพัฒนานะคะจะค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นจะค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ มันก็จะมีบ้างแหละในบางมุมบางครั้งคุณอาจจะมีความ ท้อ หรือเสียใจอยู่บ้างนะคะที่ความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันยังไม่สามารถที่จะกระชับหรือที่จะได้มาเจอกันในช่วงนี้นะคะ แต่คุณทั้งสองคนน่ะ มันมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันน่ะมันมีความรู้สึกที่เป็นพลังงานที่แบบต่างคนก็ต่างรักต่างคนก็ต่างปรารถนาต่างคนก็ต่างรอวันเวลาที่จะได้มาเจอกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับไพ่กองที่1เด็กที่1อันนี้คือความสัมพันธ์คร่าวๆนะคะที่แม่หมอจับพลังงานได้ในวันนี้นะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอฝากกดถูกใจกดไลค์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะ ถ้าตรงหรือไม่ตรงหรืออยากให้แม่หมอปรับปรุงอะไรสามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2เด็กที่2นะคะเดี๋ยวไปรับชมรับฟังการทำนายกันได้เลยนะ โอเคก่อนเริ่มดูคลิปนะคะแม่หมอไม่ได้ทำวิดีโอนี้เพื่อใครหรือไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษนะคะมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเนาะ ฝากกด Subscribe นะคะหรือเขียนคอมเมนต์เข้ามาไว้ด้านใต้คลิปนี้ได้ถ้าอยากให้แม่หมอปรับปรุงหรือมีข้อเสนอแนะอย่างไรนะคะ มาช่วยกันทำ time stamp ให้แม่หมอด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า เขาคนนั้นของคุณมีบุคลิกและนิสัยอย่างไรนะคะ เขาคนนั้นเป็นคนอย่างไรคะ ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่คิดไวทำไวนะ เป็นคนที่รักในเรื่องของความยุติธรรมนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ มักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอยู่เสมอนะ ชอบคิดมากนะคะ เป็นคนคิดมาก เป็นคนขี้กังวลนะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ อยู่ในตัวเองนะคะ มักบริหารจัดการชีวิตได้เป็นอย่างดีนะคะ ในขณะเดียวกันเขาคนนี้อาจจะเคยผ่านเรื่องราวที่ทำให้เขารู้สึกทุกข์และเสียใจในชีวิตมาก่อนนะคะ อาจจะเคยผ่านการแต่งงานหรือชีวิตมันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบการทำบุญนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนชอบให้ ให้โดยไม่ได้หวังผลตอบแทน บางทีเขาจะเป็นคนที่ดูลุคแบบจริงจัง และก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสกับปัญหาในทุกๆเรื่องนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานกันต่อนะคะว่า เขารักและจริงจังกับคุณหรือเปล่านะคะ มาดูกันต่อกันนะคะว่าเขารักและจริงจังกับคุณไหมนะคะ แม่หมออาจจะยัง อ่านไพ่ยังไม่ค่อยเก่งมากนะคะ แต่ก็จะพยายามฝึกนะ อาจจะอ่านได้ไม่ละเอียดมากเท่าไหร่นะคะ เขารักและจริงจังกับคุณไหม โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะ โอ้ เขาค่อนข้างที่จะรักและจริงจังกับคุณนะคะ เขารักและจริงจังกับคุณในระดับหนึ่งนะคะ แต่เขาก็มีความรู้สึกกังวลว่ากลัวความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะไปกันไม่รอดนะคะ กลัวไปกันไม่ได้ กลัวไปกันได้ยาก คุณและเขาอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของระยะทางนะคะ หรืออาจจะเคยผ่านเรื่องราวแบบ ผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านอุปสรรคขวากหนามต่างๆ มาด้วยกันนะคะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แสดงออกอะไรมากนะคะ ในเรื่องราวของความรัก แต่เขาค่อนข้างที่จะมีความจริงจังให้กับคุณในระดับหนึ่ง มีความหวังดี มีความปรารถนาดีให้คุณในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ เขาจะคอยเป็นผู้ให้คุณ จะคอยเป็นผู้รับฟังที่ดีให้กับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะพบเจอปัญหาและอุปสรรคอะไรมา เขาก็ยังคงอยู่ข้างๆคุณนะ คนคนนี้ถือว่าเป็นคนที่มีความจริงจังให้กับคุณในระดับหนึ่ง แต่ส่วนใครที่มีประเด็นในลักษณะ รักซ้อนนะคะ เขาคนนี้มันทำได้แค่ว่า มันก็มีความรักให้อะแต่มันยังมองไม่เห็นอนาคต มันยังมองไม่เห็นความจริงจังในระยะยาวๆนะคะ เขายังมีความปรารถนาว่าตัวคุณอะอาจจะ มีโอกาสที่ดีมากกว่าเขานะคะ ซึ่งเขารู้นะคะ และเขาก็เข้าใจมันนะคะ และเขาก็ยอมรับในตรงนี้นะคะว่าอนาคตคุณอาจจะต้องไปเจอใครคนใหม่ที่เขาสามารถ เรียนรู้พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะ ไปต่อข้างหน้ากับคุณน่ะ นะ โอเคค่ะ นี่คือพลังงานที่จับได้คร่าวๆนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะ สำหรับคนที่ ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของรักซ้อนอ่ะเขาก็มีความจริงจังให้กับคุณ แต่คนที่มีประเด็นปัญหาในเรื่องของรักซ้อนเนี่ย คือเขาก็ปรารถนาดีๆให้กับคุณอ่ะนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะ ว่าบทสรุปความรักของคุณทั้งสองคนนะ จะเป็นอย่างไรนะคะ บทสรุปเรื่องราวความรักของคุณทั้งสองคนนั้นจะเป็นอย่างไร พลังงานค่อนข้างที่จะตรงกับความสัมพันธ์นะคะ เห็นไหมคะ บทสรุปความรักและความสัมพันธ์ของคุณน่ะ คือในอนาคตอะ สำหรับคนที่เป็นคู่รักที่มันเป็นคู่รักที่ถูกต้องนะคะ เป็นคู่รักที่สามารถเปิดเผยให้กับสาธารณะได้ เขาค่อนข้างที่จะมีความรัก ความจริงจัง มีความเป็นห่วงเป็นใยให้กับคุณนะคะ เขามีความปรารถนาดีให้กับคุณนะคะ วาดฝันว่าในอนาคตความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนน่ะ มันจะมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นทิศทางที่ดีขึ้น มีโอกาสที่จะวาดฝันถึงขั้นกับแต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ คุณและเขาคือคู่ เขาเรียกว่าเป็นคู่แท้ซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนใครที่มีประเด็นปัญหาในลักษณะที่ว่าเป็นรักซ้อนนะคะ คุณและเขานะก็ยังมีความแบบปรารถนาดีๆให้กันและกันนะคะ มันเป็นพลังงานที่แบบว่ามีความปรารถนาดีๆนะคะ มีความเขาเรียกว่ายังไงอะอยากให้คุณมีความสุขกับความรักณเวลานี้ณโมเมนต์นี้ เขาอยากที่จะเก็บเกี่ยวความสัมพันธ์ความรู้สึกที่ดีกับคุณเอาไว้นะคะ ไม่ว่าอนาคตมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน เขาก็ยังคงรักและหวังดีและปรารถนาดีให้กับคุณอยู่ตลอดนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พลังงานที่แม่หมอจับได้คร่าวๆนะคะสำหรับเพื่อนๆคนที่เลือกไพ่กองที่2เด็กที่2ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงไม่ตรงอย่างไรนะ ขอให้ มาเขียนคอมเมนต์ให้แม่หมอหน่อยก็ได้นะคะแม่หมอจะได้แบบอ๋อจะได้ไปปรับปรุงนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3เด็กที่3นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายกันได้เลยนะ ก่อนอื่นนะคะแม่หมอก็ต้องขอบอกก่อนว่าแม่หมอไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้กับใครนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของใครนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะมาดูกันแบบขำๆนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังงานในตัวเขากันก่อนนะ ว่าเขาคนนี้คือใครนะ เขาคือใครเอ่ย โอเค มาดูกันนะ เขาคนนี้คือใคร เขามีอุปนิสัยอย่างไร อุ๊ย วันนี้ Magician จะมาทุกสำรับไม่ได้ ทุกเด็กไม่ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเคยผ่านปัญหาในเรื่องราวของความรักที่มันไม่ลงตัวมาก่อน เคยอาจผ่านปัญหาในเรื่องของความเจ็บช้ำ มีเรื่องราวมีประสบการณ์ความรักค่อนข้างที่จะสูงนะ แต่เป็นประสบการณ์ในลักษณะที่ว่ารักมันไม่ได้เป็นไปในรูปแบบที่มันสุขสมบูรณ์นะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ดูแบบมีความจริงจังนะคะ มีความจริงจัง ซีเรียส คร่ำเครียดกับทุกๆเรื่อง เป็นคนที่กล้าแสดงออก มีคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะ แต่ในขณะเดียวกันเขามักจะอมความทุกข์นะคะ ความทุกข์ความเหน็ดเหนื่อยที่เขาพบเจอ เขามักจะอมเอาไว้ในใจ เขามักจะเก็บงำความคิด ความรู้สึกที่มันทำให้ มันทำให้เขาเป็นทุกข์เอาไว้ข้างใน ไม่ค่อยที่จะบอกใครนะคะ เป็นคนที่ขยันมากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่รักทางไกล เป็นคนที่อยู่ไกล มีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณด้วยก็ได้ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษา ด้วยก็ได้นะคะ มีอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอดูก่อนนะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตในระดับหนึ่งนะคะ เขากำลังมองหาใครสักคนหนึ่งอะที่จะมาเติมเต็มชีวิตของเขานะคะ เขาเป็นคนที่มี รอยยิ้มนะคะ และเสียงหัวเราะนะคะ เป็นคนที่ดูสดใสร่าเริงอยู่ตลอดเวลา มีพลังงาน มี energy ที่ดีนะคะ อยู่ในตัวเขาตลอดเวลานะคะ อาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยๆก็ได้นะคะ โอเค อันนี้คือพลังงานคร่าวๆสำหรับ ตัวเขานะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า เขารักและจริงจังกับคุณหรือเปล่า แม่หมออาจจะยังอ่านไพ่ได้ไม่ค่อยเก่งมากนะคะ แต่ก็กำลังที่จะพยายามฝึกฝนเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อแม่หมอนะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อแม่หมอนะคะ มาดูพลังงาน ในเรื่องเขารักและจริงจังกับคุณหรือเปล่านะคะ หรือมาเล่นๆนะ ตามหัวข้อนะคะ อุ๊ย โทษนะคะ โอ๊ย ไพ่ย้ำในลักษณะเดิมนะ อันนี้แม่หมอก็สับไพ่ให้แล้วนะคะ ถามว่าเขารักและจริงจังกับคุณหรือเปล่าอ่ะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้เขายังไม่ได้จริงจังกับคุณมากนะ เขาจะจริงจังในเรื่องของการงานนะคะ การงานหรือความเหน็ดเหนื่อยในชีวิตของเขามากกว่านะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3เด็กที่3เนี้ย เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรในตัวเขามากนะคะ ในอนาคตมันมีโอกาสที่จะพังทลายลงได้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะเสียใจกับเขา อาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางก็ได้ ที่มันไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ ระยะทางหรือเวลาที่มันต่างกันมากจนเกินไปอะ แต่ณตอนนี้นะคะ ถามว่าเขาจริงจังกับคุณไหม ก็จริงจังกับคุณในระดับ ถ้าถามไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ แม่หมอตีให้ในระดับที่ 30-40% เพราะเขาคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความจริงจังกับในเรื่องของการงานมากกว่าความสัมพันธ์นะคะ แล้วตัวเขาจะคิดในลักษณะที่ว่าแบบมันเป็นไปไม่ได้ในความสัมพันธ์เนี่ย คือเขาก็ไม่อยากให้คุณปิดกั้นโอกาสตัวเองนะ คือเขาพร้อมที่จะ ให้คุณน่ะไป ถ้าสมมติว่าคุณเจอใครที่ดีกว่าเขา หรือว่าเจอคนที่มันใช่สำหรับคุณน่ะ เขาก็พร้อมให้คุณไปนะคะ เขาจะไม่ได้กักคุณเอาไว้นะคะ หรือใครที่เคยมีประเด็นปัญหากันในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ ประเด็นปัญหาเนี้ยมันยังไม่สามารถที่จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะ มันอาจจะต้องผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีก เสียใจซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ คุณจะต้องมีความอดทน เขาอาจจะทำตัวนิสัยแย่ๆ ทำให้คุณเอือมระอากับเขาได้เช่นกัน ทำให้คุณมีความทุกข์ใจ ทำให้คุณร้องไห้น้ำตาตกอะ ผิดหวังในตัวเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูต่อนะว่าบทสรุปนะคะ ในเรื่องราวของความรักของคุณทั้งสองคนน่ะ มันจะเป็นอย่างไรนะ แม่หมอเห็นไพ่แล้วค่อนข้างที่จะหนักใจแทนเพื่อนๆกลุ่มที่3เด็กที่3นะคะ ไพ่ค่อนข้างที่จะออกมาแรงแรงมากนะ ในความสัมพันธ์เนาะ มาดูนะคะบทสรุปนะ บทสรุปความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเป็นอย่างไร ณ ตอนนี้นะคะ ไพ่มันบอกว่า ณ ตอนนี้คุณอย่าเพิ่งไปคาดหวังในอนาคตมากจนเกินไปนะคะ ให้ทำใจนะคะ ให้หันกลับมาเยียวยาตัวเอง และยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีในเรื่องของระยะทาง อาจจะมีในเรื่องของ ความรักที่มันแบบ มันอุปสรรคปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะ ในตอนนี้คุณทำได้เพียงแต่เข้าใจและยอมรับในปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต หรือปัญหาที่คุณพบเจอในสภาวะปัจจุบันน่ะ คุณยังจะต้องยอม คุณจะต้องทำใจและยอมรับและเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้นะคะ คุณจะต้องมีความอดทน คุณจะต้องมี balance น่ะ คุณจะต้องมีน้ำหนัก คุณจะต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะ คุณอย่าอ่อนแอกับมัน คุณจะต้องมีความเข้มแข็งนะคะ อนาคตที่ดีๆอ่ะมันยังรอคุณอยู่ คุณอย่าเพิ่งปิดกั้นโอกาสให้กับตัวเองนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือพลังงานที่แม่หมอจับได้คร่าวๆสำหรับเพื่อนๆกลุ่มที่3เด็กที่3นะคะ ขอให้เพื่อนๆรับฟังรับชมคลิป ขอให้แบบมีความสุข มีความเพลิดเพลินกับการรับชมคลิปในครั้งนี้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงเดี๋ยวมาทำ time stamp นะคะ หรือเขียนคอมเมนต์ให้แม่หมอด้านล่างคลิปได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ